สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เมรี่แทมมาแล้ว มาแล้วพี่น้องค่ะ มาพร้อมน้ำแร่แช่น้ำลมไหลสดๆเลยตอนนี้นะเปียก ย่อยโยโยพี่น้องค่ะย่อยอีหลีเปียกค่ะเปียกแม่เปียกอีหลีพี่น้องค่ะ แต่ว่าสวยไหม
เดี๋ยวให้ยิ้มก่อน
ไม่แล้ว เอาที่อีแบบมาใส่โชว์
โย โย โยโอเคสวัสดีครับ
อันนี้แฟนเก่าเมลี่เพราะเมลี่เลิกไปแล้วน้องโจนะคะ
ว้ายเป็นสาวแล้ว
โอ้ยเลิกเพราะนั่งเป็นสาวและแต่งหน้าพี่น้องค่ะอันนี้น้องโจนะคะ
สวัสดีครับ
อันน้องโจรับบทเป็นอย่างมือเนี่ย
เลเซอร์ครับผม
เป็นเดนเซอร์หญิงเป็นผู้ชายแท้แต่ว่ามือเนี่ยรับบทเป็นเดนเซอร์หญิงนะคะ
รอติดตามนะครับผมรอบเบิร์เลย
ยั่วๆนะคะยั่วบ่ไม่ได้ยั่วบ่
เดี๋ยวได้ครับ
วันนี้เมรี่อยู่ที่บ้านพักแพรวพราวแสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะเจ้าค่ะมาเฮ็ดอย่างตีเบิ่งจ้าโยนส่งเมรี่ดู คือแม่ป้าอยู่บอกคือแม่ป้าหรือคือมาดาม ยั่วๆนะคะยั่วจริงๆนะคะยั่วจริงๆวันนี้มา ได้รับเกียรติแม่แพ้วนะคะ โทรเอิญมาก ขึ้นไลฟ์สดเพจโควิดนะคะอันนี้โอ๊ย
สวัสดีครับ คุณแม่เดือนเพ็ญอุทุมพรป่ะนี่
ผู้ใหญ่บ้านโอ้ยเป็นมากว่ะผู้อยู่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะขอบคุณผู้ให้โอกาสนี่ผู้ให้โอกาสนะคะมาขึ้นเวทีวันนี้
วันนี้ระบบเป็นไรเนี่ย
บอกได้ยี่บ่เนี่ย
เอาอันนี้ลงวันนี้หรือว่าลงพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ค่ะ
ก็ลงได้อยู่ก็พูดได้เลยถ้าพรุ่งนี้
รับบทเป็นแม่เศรษฐี
โอ้คือบอใส่ท่องเนี่ย
เอายืมได้นี่ ยืมผู้ใหญ่บ้านได้ไหมคะ
ได้
ไม่รีสวยอยู่บ่ผู้ใหญ่บ้านโมเนี่ย
สวย
ไม่รีจะเต้นท่านี้เลยอยู่บ่มึง พี่น้อง
ย้อนหลังเอาได้พี่น้อง
จำผู้จักอยู่ว่าท่าผู้ใดเนี่ย นี่แหละไม่ได้ก็
ก็ปีโชดีดีเป๊ะเป๊ะ
มากมากนี่มากมากแห้งนี่
เออ
เอาขึ้นไม่ที่แล้ว
มือนี่สีฟ้ากายเดี๋ยวมือนี่
โอเคพี่น้อง
ผู้ใหญ่บ้านสอดแจ้งบอกคะเงาต่อบอก
ไม่ดื่มอะไรเพราะวันนี้เดี๋ยวมีประชุมซอแจ้งเฉย
อ๋อมือนี่
ประชุม
ให้แม่รีอยู่ประชุมเป็นหมู่บอกคะ
เบิ่งก่อน
ว้ายจะมาเบิ่งก่อนไม่ได้นะไล่กลับกับบ่เมื่อมือนี่พี่น้องค่ะ
เอาจู่
นะคะผู้ใหญ่บ้านเขาก็ลงจากเวทีนะคะบางหันนั่นน่ะ เลิศบ่มือนี่เพิ่นปังเด้อมือนี่เพิ่นมีคิวเด้อ
ปุย ปุยอีหยังมือนี่เขามาเป็นปุยปุยปุย
เอาขึ้นเลิศเถอะ ฮะ
คือเป็นปุยปุยพี่น้อง
เอาก็ปุ๋ย
จ้า เป็นปุยปุยไหม
เปิดคลิปแบบ
เนี่ยคือยังหยังตายอยู่ล่ะเดี๋ยวนี้ล่ะ
เมนชุดอยู่บ่หรือเมนหยัง
น่าจะเป็นนิทยานนี่แหละที่เคลื่อนไหวได้
หนูบอก
อันนี้พ้นตาบ่นี่
อุ้ยไม่ยังไม่ได้แต่งหน้าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งไม่ได้
เอาในหน้าสดแล้วเนี่ย
อันนี้หน้าสดยังไม่ได้เริ่มแต่งเลยนะคะผู้ใหญ่บ้านค่ะ
แต่งกันไหนที่เขาหนาเจ้าบันนี้
อันว่าต้องแต่งก็ได้ก็ขึ้นแบบนี้ก็ได้พี่น้องค่ะ
แต่ว่าวันนี้เรียนเชิญไอ้คนแต่งหน้ามาให้อยู่นะ
ใครคะ
จิ๊กนวรัตน์
หยุดนะผู้ใหญ่บ้านแกงเก่งจริงๆ
ไม่ให้แบบว่าคันว่าเซียวพี่ไอเซียวเซียวน้องฉัดมากับมาหมอกับเล่าของสีไหม
เพราะอย่างน้องฉัดคือจะบอกกับหนาเมลี่เมลี่โจทย์
เขาหมอกับผู้สวยๆรอๆ
เมลี่โจทย์ยากตรงไหนเมลี่ถามหน่อยเมลี่ง่ายที่สุด
เออ
เมื่อนี่ต้องเอาสร้างประจำตัวที่เขาเคยแต่งหน้าให้ไปสร้างอื่นเขาแต่งมาถือไงพี่น้องจะชี้เรื่องของไหนก่อนนะพี่น้องมันใหญ่เบื้องหน้านั่นไหม
พี่น้องให้มาเมลี่คืออาจารย์ยิ่งศักดิ์คือหมองในตีกันนะ
คือหุ่นก็คืออยู่
สวยอยู่บ่ฝันเพื่อนเนี่ย
วันนี้เป็นระบบแม่นมเป็นแม่ของแม่เทวา
เป็นแม่นมมหาเศรษฐีน่ะ
อุ้ยสวรรค์ด้วยไร
ความสวยเป็นแบบอลังการพี่น้อง
เงิน YouTube ออกหรือยังเนี่ย ปีเนาะ
บ่ได้ดอก
โอ้ยเลย เข้าไป
อัน
แล้วถอดอันนี้ตรงนี้
บ่ได้หลายบ่ได้หลายคืออันหมู่เพิ่นดอก
โอ้ยไม่ดามจูก็ออกแล้วเมื่อดามจูป่ะอันมึงจะมาเด้อขอสิคออันกินเจ้าจะคำสองคำนะจะอึกแน่นะ
นี่พ่อ
อ๋อมาดามบ่มื้อนี้บ่อยู่
เออมือนี้มาเลย
ไปแล้วจักไปหลอดใส่กับแม่คิง
ว่าจะได้กินเงิน
อันนี้บอก
YouTube มาดามจูนแน่กับบ่ได้กิน
เพิ่นว่าปล่อยโปยบอกว่าเดี๋ยวเพิ่นว่าเพิ่นเดี๋ยวมื้ออื่นมาบอก
ไป
แม่จูนมาดักไปแล้วมื้อนี้ไปเลาะนะคะเพิ่นไปอันไปก็พวกแม่คิงไปสกลไปหยังล่ะพี่น้องไปนอนแคมป์นอนอะไรนี่แหละพี่น้องค่ะอะไรนะคะ
ไม่เขาตัวแก้ว
สวยอยู่บ่ ตอนน้ำแหลกขึ้นไหลค่ะเห็นไหลแห้งอีหลีตั้งแต่เพชรขาวน้อยเมื่อกี้น่ะไหลแตกจะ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 ออกเปียกอีหลีพี่น้องเปียกบนที่เจ้าน้อยทุกชุดกับเปียกเพราะว่าผมตอนนี้น่ะผมน่ะ ข้างในเนี่ยมันซื่นหมดแล้ว ย่ำแย่ย่ำแย่อยากเก่ากับเก่าบ่ได้เพราะว่าตีโป่งขาดเทียนนี่นะ
กูสงสารตะกองกูได้หน่อยนะ
บ่ไหวแล้วพี่น้องค่ะร้อนมากเลยตอนนี้
ไม่ได้นะ คือกระเทยหน่อยน้ำบานไหม
ตอนนี้ กี่นาทีแล้วนี่
แพรวพราวให้โจทย์มาแบบนี้ไง
อีหลี
ระหว่างเลย ไป
แล้วบอกว่าให้จังสี่
ไปคือเฮ้ยเถอะ
เฮ็ดแก้มเฮ็ดแก้ม
มึงอะคือไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ร่องเขาอะ
บ่
เออ
โว้ยบ่ป่ะ
เดี๋ยวมึงให้ยังกับกูนี่มึงคือบอกเนี่ยกูก็แน่
เอาดิ เดี๋ยวนี้ยุ่งไหนวะ
ความสวยไปปังอลังการนะคะพี่น้องค่ะ
อ๋อเอาไม่ได้เนื้อ
อะไรเดี๋ยว รอชมตอนหน้านะคะพี่น้องค่ะ
รายการยังนี่
มันจะเป็นจะปังนี่เองก่อน
รายการนี่หรือคนบ่นี่
ว้าย คือเสียงดังค่ะแก
แสดงว่าจะเพื่อนขายลำโพงนี่เนาะ
ไม่ได้ขายลำโพงที่จริงเมลี่ไม่ได้เป็นคนที่เสียงดังเมลี่เป็นคนที่น่ารักพูดเบ
ไม่จริงธรรมดา
บอกไปซู
า
ไม่จริงธรรมดา
อันนี้เป็นเสียงธรรมดานะคะ
เสียงเห็นยังกูนี่
โอเคนี่
อันนี้มันออกจากออกเพื่อน
จังหน่อยจังหน่อยไม่รีจะไปเตยหนาห่านค่ะขึ้นเวทนะคะเพราะว่ารอบไม่รีขึ้นเวท เป็นช่วงสุดท้ายช่วงจะปิดฉากสุดท้ายแหละพี่น้องค่ะ ปิดฉากสุดท้ายแม่นอยู่กับพยาบาล ความสวยเป๊ะปังอลังการนี่ต้องขึ้นฉากสุดท้ายเนี่ย
จะแต่งอันนี้จะได้ขึ้นเพิ่งมั่ง6 ทุ่มบุดิ แมน
ผู้ใหญ่บ้านหนาไม่รีตอนนี้เปียกเปียกเมื่อแล้วนี่เปียกเมลี่อาจจะได้ซับหน้าอีกรอบที่3ได้นะคะ
ออกเลยวะ เอาอย่างวะ
ก็ออกขึ้นไปข้างบนไงหนู
ก่อนขึ้นเวทีเพราะต้องใส่พลังคักพลังแน่อีหลีในตอนนี้นั้น ใส่ชุดใดบัดนี้ผู้ใหญ่บ้าน อันนี้เมื่อกี้ไปเปิดไปชั่ววงมา
ฮะ ไปเปิดงานไปเปิดงาน
ไปเปิดงานมานะคะคุณพ่อเจ้าภาพคุณพ่อเจ้าภาพ
เดี๋ยวไป
ปังอยู่เด้อเพิ่นปังอยู่เด้อ
ยังปัง
พัดลมมันผาดออกนะ
เอามันใส่ช่วง
หนาว
เอา
นี้
ว่าสั่นนี่
บอก
หนาวดิ
เทิงออกหนาวบ่แม่
อืม
ค่อยคือเปียกสั่นค่อยถามเจ้าแน่
หนาวใจหนาวกายก็ยังชั่ว
เฮ้ ย ผู้ใดว่าหนาวค่อยคือเปียกน้ำแร่เช่นน้ำนมค่อยคือไหลเขาจะแน่
ห้าไปหอดวันห้าไปวันที่25ไปดิ่งว่าห้าไปมาแรง
ไปแล้วแม่
ชื่อใส่
เป็นบ้า
ไปใส่อีกบัดนี้
อย่าเบาเลยจะเมียสิได้ยินนะดิ ห้าก็ไปล่มเบือกล่มเบียร์ตัวเธอ
โอ้ยหนู แบบว่าเห็นบ้านมากนั่น
เอาไปน้ำกันบอก
อย่างบักตูมนั่นให้มันนั่น
เออ
เลิศ
จะไปหาหัว
อย่าเด้อบอดี้เด้อติมาไม่นี่นะ
มันปิดเลยล่ะ
น่ากลัวนะ
เอากระใส่เฟซชิว ไปเต้นซื้อ ใส่ถุงมือใส่ชุดพี่อีไปเลยจ้า
ถ่ายรูปได้ถ่ายรูปได้
รักไปบอนพ่อ
ไม่รีบผอมอยู่บ่พี่น้อง
เพราะสุริยาวรมัง
หรือว่าใครเฮ็ดเองเลงอยู่บ่
เดี๋ยวพ่อยังเจ้านั้น หลังบองอ่องแต่ก่อน
อุ้ยมันหย่อนเธอไม่ได้มีไม่มียังไม่เออเออ
ตอนนี้ชุดยังปะ ไปเบิ่งสคริปต์ก่อน
เอากล้องรถอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า
คือเพลงยินดีป่ะ
ล่ำยั่วๆโลดนี่
ลา
โอ้เดี๋ยวเอาไหมเอาไหม
ลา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 
นุ่มอยู่ใส่ปะ
ใครว่าจะนั่งซื้อแต่เมคอัพจะออกไปแล้ว
เห็นนุ่ม
อีหลี เปียกอีหลีเปียกคือเปียกค่ะเปียกเนี่ยถึงแล้วคือเปียก
กระอย่างเนาะ
อย่างไรเนาะ
โอ้ยอย่าว่าอย่างว่าเหงือซะ
เอาสมมติแก่มาก
โอแม่นหักกำลังเบิ่งสคริปต์กัน
หัวโปกแบบสวย
บันทึกไว้ฮะ
นั่น นั่น
เดี๋ยวไม่
แคทมีล่ำอย่างมันล่ำสิ่งบอก
เจ้า บ่ใส่ดอกเนาะ
ไม่ใช่แม่เก็บของมาไปหนึ่ง
แต่งหน้าเรียบร้อยนะครับผม
บอระเมฆเวดดิ้งสตูดิโอวันนี้นะคะมาแต่งหน้า
ลงมานี่ถ่ายรูปไหนมั้ย
เดี๋ยวประมาณนี้นะครับ
ให้แม่แพรวพราวแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านนะคะ
เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึงนะครับผม
ช่างประจำตัวเลยไม่ได้เป็นช่างประจำตัว
เดี๋ยว เจริงได้ที่แม่
ตกงานค่ะตอนนี้
จริงเลย
ตกเพจโควิดบอก
เอาเส้นไปเห็นมือแบบ ยังสินะ
ไม่ได้ตกเด้อเพจโควิดรับได้รับ
เอาไหมเดี๋ยว
บ่เอาขาบ่มันบ่งามเอาแต่มือ
งานเพจโควิดเด้อ เห็นว่ากระไดงานปังงานลุ่งนะ
เพราะว่าขาเขาบ่งามกันเนาะ
เฮ้ยให้สอนแน่สอนยังไง
คะย่ำกับขายยั่วคืออย่างนี้
เฮ็ดไปโลด
อันนี้
สวย
อันใจละเปลี่ยนจากชุดเดินน่ะจากชุดเดินน่ะ
เฮงสิเฮงสิ เออ
เอียงก็แม่
เปลี่ยนจากชุดแล้วนี่
สามชุดแล้วว่าได้ขึ้น
อย่า
เมื่อคืนนี่
เว่อยู่
มาแอบถ่ายคอยเด้อเปียกเลี้ยว
ว่าเด็กขึ้นทานอยู่
สามชุดแล้วว่าได้ขึ้นเว่อยู่อยังนี่นั่น
โอ้ย
เทั้งหน้าผมเปลี่ยนไปสามรอบแล้วว่าได้ขึ้นเว่อยู่
แม่นมเทว่าต้องมาทีมเดียวกันเด้
ไปเบิ่งงานเบิ่งลูกเลย
เอาอีหลีบ่แม่
เธอต้องมากับใครเด้
เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อน
หยุดนะ
เออ
ออกไป ไปเลยสิบ่
เออถ้าเทียนวิกผมแพ้วผ้าหลุดมาดิ
ดึงเลยบ่แม่
โยนมาถิ่มเลยจ้า
ต้องดึงต้องกระชากต้องกระชากกระชากเมลี่โลด
ทีมงานโตไล่ยืนหนึ่งเท่านั้นนะคะ
แต่ว่าหน้าเมลี่ไม่ให้ตัวลายน่ะ
อ๋อ
มันน่าไม่เล่นตลกบอก
หน้าเป็นคนดีมาก
โว้ย
หน้าคือตลกมองใดคะเมลี่มาขายสวยเมลี่ไม่ได้มาขายตลก
เฮ้ยยืนดีกว่ายืน
คนจะสวยทำตลกทำ
ใส่ถอดบัตรมา
ร้ายยังไงก็ดูสวยเหมือนเดิมอะค่ะน้องเมลี่
โอ๊ย
เอาไปขึ้นไหมขึ้นไป
หนูเขินอ่ะ เขิน
คุณนายเด้
พี่ดอก
เขินนี่หลี
แต่เบิ้งทีมนี่นะคะก็เปะอยู่แล้วแต่ ห่วยห่วยห่วย
เอา
ที่
ก็สะดวก
ต้องถ่ายแอบเด้ต้องแอบเท่านั้นสวัสดีค่ะ
อัน
สวัสดีครับ
น้องอะไรคะ
เอาถือว่าดีครับจังไหน
น้องโจอี้ครับผม
อะไรพี่น้องค่ะ
โจอี้กับน้องอะไรคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเมรี่เทยฮามาแล้วด้วยนะคะพี่น้องค่ะฝากทิปฝากชมนะคะ
ค่ะตัว เอามาคือกูว่านตัวแบบตัว อันนี้หางเครื่องในส่วนรับเพื่อนบอกค่ะ
วันนี้มาอัน
โอ้โหลองใส่ดูสิคะเด้งหน้าเด้งหน้าเด้งหน้าหางเครื่องเด้งหน้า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 หางเครื่องเด้ง
เป็นแขกรับบนแขกรับเชิญดอกเป็นคนผู้มีเกียรติแม่แพ้วเอิญมาขึ้นเวทีเพชรโควิดก็ขอบคุณแม่แพรวพราวแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะที่ให้โอกาสเมรี่
รอติดตามพี่น้องรอบเบิ่งเลย
รอ
ขึ้น
รอบเบิ่ง
ติดตามรอเบิ่งนะคะ
เวทีในวันนี้นะคะและพี่น้อง
ผู้ใดบ่ได้ซื้อตัวกับบ่ได้เบิ่ง
เสียใจกับน้ำกับผู้ใดบ่ได้ซื้อตั๋วนะคะ
ออนไลน์ออนไลน์แต่ละพูดละ 20,000พี่น้องเอ้ย
โอเคเอาไว้สำนีเดี๋ยวเมรี่จะ
ได้ก็ได้ให้ก็ได้นะครับผม
อีกแต่งงานไปจักบาท
รอไปขึ้นเวทีแล้วนะคะไปแล้วพี่น้องค่ะบ๊ายบาย
แต่งงานก็ได้จักบาทอยู่ ศูนย์
เดี๋ยว thank you.